ฮัลโหลค่ะ พ่ออยู่ตรงไหนอะคะ อ๋อ กำลังเดินไปค่ะ ว่าแต่ทำไมไม่เห็นพ่อเลยล่ะคะ
ครับ
หนูกำลังเดินไปค่ะพ่อ ว่าแต่ทำไมหนูไม่เห็นพ่อเลยล่ะคะ พ่อจำผิดหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ผิดหรอก แต่สาวเห็นโต๊ะที่มีผู้ชายใส่เสื้อสีเขียวนั่งอยู่ตรงนั้นไหม คือพ่อลืมบอกว่า พ่อไปไม่ได้แล้วอ่ะ งั้นสาวนั่งกินกับพี่เขาแล้วกันนะ
ฮะ พ่อมาไม่ได้ แล้วพ่อจะให้หนูมานั่งกินข้าวกับผู้ชายแปลกหน้าอย่างนี้เหรอคะ พ่อบ้าหรือเปล่าเนี่ย ตามมาทำไม
คิดว่าฉันอยากเดินตามเธอมากนักหรือไง มั่นซะไม่มี ฉันก็โดนหลอกมาเหมือนกันนั่นแหละ
แล้วตามมาทำไมไม่ทราบ
รู้ใช่ไหม ว่าวันนี้ทำไมพ่อแม่ถึงนัดเรามากินข้าว
ไม่มั้ง อีกอย่างฉันขอบอกนายไว้ตรงนี้เลยนะว่า ฉันไม่มีทางที่จะชอบนายหรอก
นี่ เอาความมั่นมาจากไหน ว่าฉันจะชอบเธอ และที่เดินตามออกมาก็จะพูดเรื่องนี้นี่แหละ
หมายความว่าไง
ฉันไม่ได้ชอบผู้หญิง
ฮะ
และอีกอย่างฉันก็มีแฟนแล้วด้วย กล้ามใหญ่มาก
ฉันก็มีแฟนแล้ว
มิน่าล่ะ ทำไมถึงออกตัวแรงเชียว
เป็นผู้หญิง ฉันว่าฉันมีแผนแล้วแหละ งั้นเรามาแกล้งเป็นแฟนกันดีไหม
นี่ ยังให้ฟ้าผ่าเลยยะ
หรือว่านายอยากจะให้พ่อแม่จับคู่เรากับคนอื่นอีกอะ
แค่ในนามนะ แต่พอเราคบกันไม่ได้สักพัก เราก็ต้องแกล้งบอกเลิกกัน แล้วก็กลายเป็นคนที่เข็ดกับความรัก แล้วก็ไม่มีแฟนอีกเลย
งั้นฉันจะเป็นคนบอกเลิกนายเอง ดีไหมล่ะ
ดิว
ดิว
เป็นไงไปกินข้าวกับพ่อแม่มาเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมอ่ะ โดนเรียกไปดูตัวอีกแล้ว
แล้วเป็นไงโอเคไหม
อืม ก็ดีนะ
ทุกครั้งไปไม่เห็นพูดแบบนี้เลย
ก็นั่นแหละเรื่องที่จะบอก
แกล้งเป็นแฟนอะนะ
ก็ใช่ไง ทำไมอ่ะไม่โอเคหรอ
ถามมาได้ยังไงมันก็ต้องไม่โอเคอยู่แล้วป่ะ
พี่เนแต่ที่ทำไปทั้งหมดก็เพื่อเรานะ
ถ้าทำทั้งหมดเพื่อเราอะสาวก็ต้องเลือกที่บอกพ่อแม่สาวสิว่ายังคบเราอยู่อะ ไม่ใช่เอาคนอื่นมาบังหน้า แล้วยังให้เราคบอยู่หลบซ่อนๆแบบนี้
ก็เราบอกไม่ได้ไง ทำไมเมย์ไม่เข้าใจเราเลยวะ
ถ้าเป็นแบบนี้พี่ว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วล่ะพอแค่นี้เถอะ
ฮัลโหลเป็นไง
เละอ่ะ ฝั่งนั้นน่ะ
ก็เหมือนกันน่ะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เขาก็น่าจะต้องยอมแหละ
นี่ก็เหมือนกัน แต่ถ้าอารมณ์เย็นลงแล้วก็น่าจะคุยกันต่อได้อีกสักหน่อยอ่ะ แต่ก็คงต้องยอมแหละ
นาย พี่ว่าพี่ไม่ไหวแล้วว่ะ
พี่เนมีเรื่องอะไรหรือเปล่า บอกนายได้นะ
ก็เรื่องนายกับแฟนหลอกๆของนายไง
พี่เนเราคุยกันหลายรอบแล้วนะเรื่องเนี้ย ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวเราก็เลิกกันแล้วอะ
แล้วตอนไหนอะ
ก็นายรอจังหวะอยู่ไง
จังหวะเหรอ จังหวะที่ว่านี่มันคือตอนไหนนี่มันก็ต้องสามเดือนแล้วนะนาย นะถ้าพี่อยู่ทนแบบนี้พี่บอกเลยพี่อยู่ไม่ได้ที่ต้องเห็นนายไปกับคนอื่นในขณะที่พี่เป็นแฟนของนายต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้
พี่เนมันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นแค่การแสดง
ถ้านายยังคิดแบบนี้อยู่พี่ก็ไม่รู้พี่จะพูดยังไงแล้ว งั้นพี่จะให้นายเลือก ว่านายจะหลอกพ่อแม่ต่อไปหรือนายที่จะพูดความจริงแต่ถ้านายไม่เลือกพี่ก็จะไปเอง งั้นวันนี้พี่ปล่อยให้นายคิดก่อนแล้วกัน
ฮัลโหลพี่เนคือ
สวัสดีครับ
เอ่อ นี่ใครครับ
เอ่อ คือผมเป็นกู้ภัยนะครับ คือตอนนี้คุณเนติรัตน์ประสบอุบัติเหตุครับ แล้วผมเห็นเขาโทรออกเบอร์นี้เป็นสายสุดท้าย คุณเป็นญาติของคนไข้หรือเปล่าครับ
เอ่อ ผมเป็นแฟนเขาครับ
คือตอนนี้ทางเรากำลังพาเอ่อคุณเนติรัตน์นำส่งโรงพยาบาลอยู่นะครับ ตอนนี้คนไข้อาการโคม่าน่าจะต้องผ่าตัดด่วน อยากให้ญาติคนไข้มาช่วยเซ็นเอกสารยินยอมให้หน่อยครับ คือพอดีผมไม่สามารถติดต่อญาติคนอื่นได้แล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้นะครับ
ฮัลโหล พรุ่งนี้ให้ไปรับปะ
เราไปไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
อย่ามาถามอะไรเซ้าซี้ได้ปะ
เอ้า คนถามดีๆ ทำไมต้องใส่อารมณ์ด้วย
แฟนเรากำลังจะตายแกพอใจหรือยัง เขากำลังจะตายในขณะที่เรามัวแต่คิดถึงตัวเอง และเราไม่เคยที่จะคิดถึงใจของเขาเลย และตอนนี้เราไม่มีอารมณ์จะคุยดีๆกับใครทั้งนั้น เข้าใจไหม
พรุ่งนี้ไปบอกพ่อกัน พ่อคะ พรุ่งนี้หนูจะพาเมย์ไปกินข้าวด้วยกันนะคะ
พามาทำไม แกนัดนายไว้แล้วนี่
ก็ฝั่งนั้นเขายกเลิกแล้วนี่คะ
แล้วแกมีอะไร ถึงได้เรียกพ่อไปทั้งๆที่บ้านหลังนั้นเขายกเลิกนัดกันแบบเนี้ย
ก็อยากเจอ แล้วหนูก็มีเรื่องสำคัญที่จะบอกด้วย
ว่ามาสิ ตอนบ่ายพ่อมีนัดลูกค้า ไม่ว่าง
คือหนูกับเมย์เราคบกันค่ะ
อืม ก็เห็นเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนี่ จะมาบอกอะไรตอนนี้
หมายถึงเราคบกันเป็นแฟนค่ะ แล้วก็คบกันมาตั้งนานแล้วด้วย
แกอย่ามาล้อเล่นนะ พ่อไม่ชอบ
หนูไม่ได้ล้อเล่นค่ะพ่อ
แล้วนายอ่ะ
เราคิดว่าไงล่ะคะ เราสองคนก็รวมหัวกันโกหกนะสิ เพราะถ้าไม่ทำแบบนี้อะพ่อก็ไม่มีทางที่จะเลิกจับคู่ให้เราสองคนสักทีอะ แล้วหนูก็รู้นะคะ ว่าสิ่งที่ควรทำมากที่สุด ก็คือบอกกับพ่อแม่ตรงๆ ว่าหนูไม่ได้ชอบผู้ชาย แล้วก็ไม่มีทางที่จะชอบด้วย
แกเลิกพูดจาเพ้อเจ้อได้ละ แกอีกแค่ชอบเดี๋ยวมันก็เลิกชอบได้ เพราะงั้นก็เลิกกันไปซะ
พ่อ
แกไม่คิดหรือไง ว่าคนจะมองครอบครัวเราแบบไหน ที่เลี้ยงลูกมาเป็นแบบเนี้ย ฉันยืดคำขาดกับแกเลยนะ ไม่ไปเลิกกันซะ แล้วก็หาผู้ชายดีมาแต่งงานด้วย แล้วก็รีบมีลูกซะ ไม่งั้นก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพ่ออีก
งั้นก็ได้ค่ะ ถ้าพ่ออายนักที่มีลูกแบบหนูอ่ะ ก็ตัดขาดกันไปเลย อยากจะตัดขาดก็ตัดกันไปเลย
สาว
ฮัลโหลว่าไง
พี่เนเป็นไงบ้างอ่ะ
ตอนนี้กำลังรอให้พ่อแม่พี่เนมาเซ็นยินยอมให้หมอผ่าตัดอยู่อ่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ถึงแล้ว
ขอโทษนะครับเอ่อคุณใช่ญาติของคุณเนติรัตน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมอต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คือเขาเสียชีวิตแล้ว
เฮ้ยนาย เป็นไรไปอ่ะ นี่เมย์จะไปไหนอ่ะ
เราเบื่อ เราทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วอะ
เฮ้ยเมย์ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ
สาวจะไปรู้อะไร ก็สาวไม่ได้โดนพ่อแม่สาวโทรมาด่าเราทุกวันนี่ เราทนไม่ไหวแล้วจริงๆเราแทบจะไม่มีความสุขเลย เราแค่อยากอยู่กับคนที่เรารัก ไม่ใช่ชีวิตบ้าๆแบบที่พ่อแม่สาวทำกับเราแบบนี้
เมย์ แล้วทำไมพูดถึงพ่อเราแบบนั้นน่ะ
เราเคยคิดว่าเราทนสาวไว้นะ ตั้งแต่สาวให้เราอยู่แบบหลบๆซ่อนๆอะ แต่ตอนนี้ ไม่ไหวแล้วว่ะ
นาย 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 เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทีหลังอย่าทำแบบนี้อีกนะ ไม่เป็นไรนะ ฉันจะอยู่ข้างๆแกเอง แต่แกอย่าคิดอะไรบ้าๆแบบนี้อีกนะเว้ย อยู่ที่นี่ด้วยกันนี่แหละ อยู่คนเดียวเดี๋ยวก็ฟุ้งซ่าน คิดบ้าๆอะไรขึ้นมาอีก
แล้วเมย์อะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เรื่องนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เลิกพูดมากแล้วเอาของไปเก็บ
อืม ฮัลโหลเมย์
เอ้าสาวไปไหนอ่ะ
สาวไปข้างนอกอ่ะ มีอะไรหรือเปล่า ฝากเราบอกได้นะ
ไม่อ่ะแค่อยากจะบอกว่าจะไปของที่ลืมไว้อะถ้าสาวไม่อยู่จะดีใจมาก
เอ้าทำไมพูดงั้นนะ
ใครจะอยากเห็นหน้าแฟนเก่าวะ ถึงจะมีเรื่องดีๆด้วยกันเยอะก็เหอะ แต่ถ้าบอกว่าจะไปอ่ะก็ไม่ควรรื้อฟื้นปะ แค่นี้แหละฝากบอกด้วยละกัน
ทำไมไม่ยอมบอกว่าเลิกกับเมย์แล้ว
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็วันนี้เมย์เข้ามาเก็บของ ทำไมไม่ยอมบอกกันเลยวะ ว่าตัวเองก็มีเรื่องลำบากเหมือนกันนะ แถมไม่ต้องมาแบกคนแบบเรา คิดว่าเราดีใจมากนักหรือไง ที่ต้องเป็นภาระใครอะ
เราคิดว่าถ้าบอกไปมันจะได้อะไรขึ้นมา บอกไปแล้วเขาจะกลับมาปะ อีกอย่างอยู่ในบ้านที่มีแต่คนเศร้าเหมือนกันน่ะ คิดว่ามันน่าอยู่มากหรือไง
บ้าเอ้ย ชีวิตทำไมถึงได้เฮงซวยแบบนี้นะ รู้งี้แล้วใครไม่เป็นซะก็ดีอะ
ก็อย่างว่าแหละ ชีวิตรักแม่งห่วยแตก ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ก็ยังใช้ได้อยู่จริงๆอ่ะ
ถ้ามันห่วยแบบนั้น เราก็ไม่ต้องไปมีมันแล้ว
ใช่ ไหนๆอ่ะ เราก็โสดด้วยกันทั้งคู่ละ ออกไปหาอะไรทำแบบบ้าๆ ให้มันสุดๆไปเลยปะ ไม่ต้องสนใจใครเลย แกว่าไง
อืม เอาสิ
ดีล
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
นาย
หืม
มีคนมาหา
พ่อเป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่องเลย ที่ทำลายความสุขของลูกแบบนี้ ต่อไปพ่อจะไม่รังควานเมย์อีกต่อไปแล้ว ลูกสองคนคบกันได้ตามปกติเลยนะ พ่อรับได้
มันไม่ทันแล้วล่ะค่ะ เราเลิกกันแล้ว
แม่ขอโทษนะ ที่ไม่เข้าใจลูก ขอโทษนะที่แม่ทำตัวเป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลย และตอนนี้แม่รู้แล้วว่าสิ่งที่แม่ควรทำคืออยู่กับลูกในเวลาที่ลูกลำบาก แต่แม่ไม่ได้ทำเลย แม่ขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
วันนี้ไปเจอพ่อแม่มาเป็นไงบ้าง
ก็ดีนะ แล้วแกล่ะ
เหมือนกัน นี่เราจะคุยกันดีๆได้แล้วใช่ปะ
แกต่างหากที่ไม่ยอมคุยกับฉัน
ไม่ใช่สักหน่อย ก็แกเอาแต่หลบหน้าฉันอะ
ก็แกนั่นแหละที่ไม่ยอมพูดกับฉัน ไม่ยอมใกล้ฉัน ไม่ยอมแม้กระทั่งมองหน้าฉัน แกจะเริ่มทำแบบนั้นทำไมล่ะ ถ้าไม่ใช่อยากหลบหน้าฉันก่อน
ก็ฉันชอบแกไง แล้วเราจะเอายังไงกันต่อ
หมายถึงเรื่องอะไร
เลิกเฉยเฉยสักทีเถอะ ก็เรื่องของเราไง
ไม่รู้วะ ยังไม่ค่อยแน่ใจเลย ไม่รู้ว่าถ้าเราคบกันเพื่อนจะคิดยังไง ทั้งพ่อแม่ของแฟนเก่าอีก จะคิดยังไง
แล้วทำไมเราต้องไปบอกคนอื่นด้วยอะว่าเราเป็นอะไร ขนาดชายจริงหญิงแท้เขายังไม่เห็นต้องบอกกันเลย ทำใจให้สบายๆเถอะ ถ้าเรายังรักกันอยู่ ก็แค่อยู่ด้วยกัน แต่ถ้าไม่ก็แค่แยก ไม่เห็นต้องสนใจคนอื่นเลย ว่าแต่แกเหอะ ตอนนี้รู้สึกยังไง
รัก